อันนี้นะคะคือผลงานที่เสร็จเรียบร้อยนะคะสระเอือเรือใบ มันเป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อกางออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการฝึกอ่านและสะกดคำนะคะคำแรกสระเอือกับสอเสือก็ สอเอือเสือนะคะ คำที่สองขอเอือเขือ พอคำที่สามพอเอือเพือ คำที่สี่รอเอือเรือคำที่ห้าดอเอือเดือ คำที่หกยอเอือเยือคำที่เจ็ดนอเอือเนือ คำที่แปด ตอเอือเตือ คำที่เก้าชอเอือเชือคำที่10วอเอือเวือคำที่11บอเอือเบือ และคำที่12มอเอือเมืออย่างนี้นะคะนักเรียนก็จะเอาคำศัพท์เนี่ยมาจดลงในสมุดอีกรอบนะคะเดี๋ยวคุณครูทำให้ดูนะคะก่อนที่จะทำมาดูอันนี้ก็อ่านว่ามออามะขอเอือเขือมะเขือสอเอือเสือดออำดำเสือดำ รอเอือเรือบอไอใบเรือใบ และคำสุดท้ายสอเอือเสือนะคะ เดี๋ยวครูจะจดลงในสมุดนะคะนักเรียนคะลงไปในสมุดด้วยนะคะ หลังจากเราเอาคำศัพท์นะคะตรงนี้นะมาใส่ ลงในสมุดของเราเราก็จะมาฝึกอ่านนะคะคำที่หนึ่งนะคะเสือเสือสอเอือเสือ สอเอือเสือคำที่สองเขือ ขอเอือเขือ ขอเอือเขือคำที่สามพอเอือเพือ พอเอือเพือเพือคำที่สี่เรือเรือรอเอือเรือรอเอือเรือคำที่ห้า เดือดอเอือเดือเดือดอเอือเดือ คำที่หก เยือ เยือยอเอือเยือ เยือยอเอือเยือคำที่เจ็ด เนื้อนอเอือเนื้อ เนื้อนอเอือเนื้อคำที่แปดเตือตอเอือเตือเตือตอเอือเตือคำที่เก้าเชือชอเอือเชือ เชือชอเอือเชือคำที่10เวือวอเอือเวือเวือ วอเอือเวือคำที่11เบือบอเอือเบือเบือบอเอือเบือ คำที่สองเมือเมือมอเอือเมือมอเอือเมืออันนี้คือการอ่านสระเอือนะคะ นักเรียนอ่านทำแล้วอ่านเป็นยังไงบ้าง ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ